สวัสดีค่ะ แก้มยุ้ยนะคะ วันนี้แก้มยุ้ยจะมาสอนชาร์ล็อตเค้กกับไวท์ช็อกโกแลตมูสและราสเบอร์รี่ค่ะ ถ้าใครนะคะซื้อเป็นตัว Kitchenmallbake เตาเชฟตัวนี้ก็จะได้สูตรของยุ้ยไปเลย บรรจุอยู่ในฟังก์ชัน สิบสอง โปรแกรมค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ยุ้ยจะใส่เป็นตัวไข่แดงก่อนนะคะ สี่ ฟอง ใส่ลงไปเลยในโถผสมนะคะ หลังจากใส่ไข่แดงไปแล้วนะคะ สี่ ฟอง เราก็จะใส่เป็นตัวน้ำตาลทรายนะคะ สี่สิบ กรัมค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้วิสค่ะ ตีเข้าด้วยกันนะคะ จนกว่าน้ำตาลจะละลายค่ะ ไม่ต้องตีนานนะคะ เดี๋ยวไข่แดงจะแตกค่ะ โอเค ส่วนนี้เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวเมอแรงค่ะ จะเป็นตัวไข่ขาวนะคะ สี่ฟองเหมือนกันค่ะ เสร็จแล้วก็จะมีน้ำตาลทั้งหมด หกสิบ กรัมนะคะ ตัวน้ำตาลเราจะแบ่งเป็น สาม รอบนะคะ แล้วก็ใส่ไข่ขาวลงไปเลย สี่ฟองในเครื่องตีนะคะ พอเราใส่ไข่ขาวลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มเปิดเครื่องนะคะ ในขณะที่เราเปิดเครื่องไปด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปวอร์มเตารอไว้เลย จะได้ไม่เสียเวลาค่ะ เราก็จะเปิดเครื่องค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะเปิดไปที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาค่ะ วอร์มรอเลยค่ะ ประมาณ สามสิบ นาทีก็ได้ค่ะ เราก็จะเทน้ำตาลทรายไปเลยนะคะ ทีละนิดนะคะ อย่าใส่พรวดเดียวเลยนะคะ เพราะว่ามันอาจจะทำให้แตกได้นะคะ เรานะคะจะตีไข่ขาวจนกว่าไข่ขาวจะตั้งยอดสูงนะคะ เดี๋ยวเราลองเช็คกันดูนะคะ ว่าตั้งยอดหรือยัง นี่ค่ะ อันนี้แสดงว่าได้แล้วค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะเอาไข่ขาวนะคะ มาใส่ในตัวไข่แดงค่ะ แล้วก็ใช้วิธีตะล่อมนะคะ ทีละนิดทีละนิดค่ะ ถ้าเราใส่ไปพรวดเดียวเนี่ย มันจะค่อนข้างเข้ากันได้ยากมากกว่าค่ะ แล้วก็ค่อยๆตะล่อมนะคะ พยายามอย่าตีแรงนะคะ เพราะว่าถ้าเราตีแรงเนี่ยฟองจะหาย แล้วมันจะไม่ฟูค่ะ ใส่ทีละนิดค่ะ จนกว่าจะหมดนะคะ โอเค เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็จะเข้ากันดีเลย เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะร่อนแป้งลงไปนะคะ แล้วก็ร่อนลงไปเลย โอเค หมดแล้วค่ะ แล้วก็ตะล่อมเหมือนเดิมนะคะ ไม่ต้องแรงมากค่ะ เบาๆกับน้องนิดนึงนะคะ ผสมจนกว่าจะหมดเม็ดแป้งนะคะ พอเราตะล่อมกับแป้งเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาใส่ถุงบีบค่ะ ตัวนี้จะเป็นหัวบีบเบอร์แปดนะคะ ก็คือไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปเนาะ เราจะได้บีบเป็นเส้นๆได้สวยงามค่ะ โอเคค่ะ หลังจากที่เราเอาใส่ถุงบีบแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาบีบเป็นแนวนอนประมาณ สามสิบ เซนนะคะ ถึง สี่สิบ เซนติเมตรค่ะ ส่วนแนวตั้งนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ ห้า เซนติเมตรค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปทำฐานค่ะ ตามพิมพ์ของเรา วันนี้นะคะ พิมพ์ของเราจะเป็นครึ่งปอนด์ค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะบีบเป็นฐานประมาณครึ่งปอนด์นะคะ พอเราบีบเสร็จแล้วนะคะ ที่เป็นเส้นตรงแล้วก็วงกลมปุ๊บ เราจะมาโรยน้ำตาลไอซิ่งกันค่ะ โรยบางๆนะคะ แค่เคลือบตัวแป้งเอาไว้เฉยๆค่ะ เราก็จะโรยใส่ให้ทั่วตัวแป้งเลยนะคะ แต่อย่าโรยเยอะเกินไปนะคะ ถ้าโรยเยอะเกินไปเนี่ยตัวแป้งอ่ะจะแตกได้ค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ batter ของเราก็เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ โรยไอซิ่งเรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวเราจะไปอบกันที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศานะคะ ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ แล้วก็จะเปิด เลย นี่ค่ะ เสร็จแล้ว Lady Finger ของเรานะคะ ก็จะสีสวยประมาณนี้เลยค่ะ พอเราอบตัว Lady Finger เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำครีมสอดไส้ด้านในค่ะ จะเป็น White Chocolate Mousse กับเป็นตัว Raspberry นะคะ ตัว Raspberry ตัวนี้นะคะ เอาเป็นแยม Raspberry ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มละลายช็อกโกแลตกันก่อนนะคะ น้ำที่ใช้ในการละลายช็อกโกแลตอะค่ะ จริงๆตัวนี้ต้องอย่าให้เดือดมากนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยตัวช็อกโกแลตจะ over เกินไปทำให้น้ำมันกับช็อกโกแลตเนี่ยจะแยกจากกันนะคะ แล้วก็เอาตัวช็อกโกแลตนะคะ ใส่ชามเซรามิกหรือว่าจะเป็นตัวสแตนเลสก็ได้นะคะ วางไว้บนนี้เลย แล้วก็ละลายช็อกโกแลตเสร็จแล้วนะคะ เราจะพักทิ้งไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย มันยังร้อนมากๆอยู่นะคะ เราจะมาเริ่มทำ crème anglaise กันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีเป็นครีม หกสิบ กรัมค่ะ นมนะคะ หกสิบ กรัมเช่นกันค่ะ ไข่แดงค่ะ สองฟองนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะเอาไปตั้งไฟอ่อนๆนะคะ แล้วก็ใช้ตัววิสนะคะมาคนค่ะ เราก็จะได้ crème anglaise นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ เราจะคนจนกว่ามันจะหนืดขึ้นนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะได้ประมาณนี้ค่ะ เราจะปิดไฟนะคะ เสร็จแล้วเราจะใส่ตัวเจลาตินลงไป คนให้เจลาตินละลายนะคะ พอเจลาตินละลายแล้วนะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้เลย ทำไมเราถึงต้องเอาแช่ในน้ำแข็งนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะตีวิปครีมค่ะ ถ้าวิปครีมมาเจอกับความร้อนนะคะ เดี๋ยวมันจะละลายได้ค่ะ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะคะต้องเย็นค่ะ แช่ไว้ประมาณนี้นะคะ พอเราพักเจ้าตัว crème anglaise นะคะไว้ในน้ำแข็งแล้ว ในขณะนั้นเราจะมาตีวิปครีมกันค่ะ วิปครีมนะคะยุ้ยจะใส่ไป สองร้อยยี่สิบ กรัมนะคะ เราจะตีวิปครีมให้เป็นถึง texture แค่โยเกิร์ตพอนะคะ เพราะว่าถ้าเราตีจนไปถึงแบบเป็นแข็งเลย texture เนื้อเค้กของเราจะไม่อร่อยค่ะ นี่นะคะ texture ประมาณนี้เลยให้เป็นคล้ายๆโยเกิร์ต พอเจ้าตัว crème anglaise นะคะ เย็นได้ที่นะคะ เราก็จะใส่ตัวช็อกโกแลตเข้าไปเลย พอเราผสมเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาตัว crème anglaise ที่ผสมกับตัวช็อกโกแลตแล้วนะคะ ลงใน bowl ค่ะ เราก็จะเอาวิปครีมนะคะ ที่เราตีเอาไว้เมื่อกี้นะคะ รวมลงไปเลยค่ะ ผสมให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะพักตัวนี้เอาไว้ก่อน เราจะมาประกอบเค้กกันเลยค่ะ เราก็จะเอาเจ้าตัวแป้งที่เราพักเอาไว้นะคะ เอาออกมาเลยค่ะ คว่ำนะคะ เสร็จแล้วก็ดึงออก ปึ๊บ จะได้ประมาณนี้เลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตัดแต่งมันนิดนึงนะคะ เพื่อให้ตัวฐานของมันนะคะ เท่ากัน เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาตัวพิมพ์ครึ่งปอนด์ของเราเนี่ย มาวางไว้เลย เสร็จแล้วก็จะเอาแผ่นพลาสติกนะคะ รองด้านนอกไว้ก่อนค่ะ เราก็จะเอามาใส่พิมพ์เลยค่ะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะใส่ก้นมันลงไปค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ตัวไวท์ช็อกโกแลตมูสของเรานะคะ ในตัวเค้กเลย เสร็จแล้วนะคะ เราจะตักตัวราสเบอร์รี่แยมของเรานะคะ หยดลงไปเลย ถ้าชอบกินราสเบอร์รี่เยอะๆนะคะ ก็ใส่ไปเยอะๆเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำลวดลายให้มันนิดนึงค่ะ ก็คือจริงๆใช้ไม้จิ้มฟันก็ได้นะคะ เราก็ทำลวดลายให้เสร็จแล้วนะคะ พอเสร็จแล้วตัวนี้ต้องเอาไปแช่แข็งนะคะ เค้กของเราก็ได้แช่เย็นแล้วก็เซ็ตตัวแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะอย่างนี้เลย เราจะเอาออกจากพิมพ์กันค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็จะจัดวางใส่จานค่ะ แล้วเรานะคะก็จะมาตกแต่งด้วยผลไม้สดค่ะ ซึ่งจะมีเป็นราสเบอร์รี่แล้วก็สตรอเบอรี่ค่ะ นี่ค่ะ ก็เสร็จแล้วค่ะกับเมนู Charlotte Cake White Chocolate Mousse แล้วก็ Raspberry Jam ค่ะ
มากกว่าเตาเทพ คือเตาที่เชฟเลือกใช้ อย่ารอช้าสั่งเลยตอนนี้ เตาเชฟ Convection ซี เค ศูนย์หกเก้าห้า เตาเชฟ Kitchenmallbake